เอาแบบหนูเปิดเลยจ้ะลูกวันนี้มาทำกิจกรรมอะไรยังไงจ๊ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมภาพยนตร์คายอ้อค่ะกับมาโรดโชว์อยู่ที่เมเจอร์รังสิตนะคะ มาพบปะพี่น้องเป็นแฟนอยู่หน้าโรงภาพยนตร์จ้า
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างได้แบบมาเจอแฟนๆแบบว่าแบบใกล้ชิดเลย
อบอุ่นมากๆค่ะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตรงไหนที่อยู่ในโซนกรุงเทพก็คือแบบไปที่ไหนก็อบอุ่นมากแฟนๆให้ให้การตอบรับภาพยนตร์คายอ้อเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม อืมเราแอบตื่นเต้นทุกครั้งไหมที่แบบว่าเวลาแบบเรามีแฟนๆมาดูด้วยมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะเราจะได้ feedback โดยตรงจากแฟนๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แต่ละครั้งทุกคนก็จะลุ้นค่ะว่าแบบเวลาแฟนๆออกจากโรงหนังมาเนี่ย เราจะได้ได้ยินอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็ก็มีลุ้นค่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากเก้า
เออ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แบบ feedback ไปในทางที่ดีมากๆค่ะ
อ่าแล้วสำหรับแผนต่อๆไปล่ะพ่อที่เราจะได้เตรียมไว้ในการที่จะไปแบบว่าโปรโมทหนังคายอ้อ
พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมอยู่ที่บิ๊กซีแล้วก็เมกะบางนาครับ
อ่า
รอบบ่ายสามเจอกันที่บิ๊กซี
อ่า
สมุทรปราการครับบางพลี
ค่ะ แล้วไม่กลับบางนาล่ะพ่อ
น่าจะรอบประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบ
อ่า
คือเราไปเจอกันก่อนหนึ่งทุ่มครับ
อืมอืม
อย่างนั้นเองวันนี้ก็มาก็ไม่รถยางแตกด้วย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
เพิ่งไปทำบุญกับ
ผิดใครออกวะ
เออน่าจะผิดคายอ้อหรือเปล่า
เออ
แต่ผมว่าไม่น่าผิดนะครับ ถ้าผิดน่าจะผิดก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าเพิ่งไปทำบุญกับ ไปทำบุญกับพี่ก้องมานะครับ
อ่า
ผมก็คือไปนี่แหละช่วยพี่น้องชาวที่อยู่ติดชายแดน เพราะว่าผมเองก็เป็นคนสุรินทร์เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ สองวันแล้วที่ผมไม่ได้เจอหน้าบอสโจไม่ได้เจอหน้าอุ๋งอิงไม่ได้เจอหน้าอ๋อมแอมนะครับ เพราะว่าเราหยุดภารกิจที่จะโปรโมทหนังไว้
อ่า อืม
เพื่อที่จะไปทำสาธารณกุศล
อืม
ตรงนั้นนะครับ ผมน่าจะไปที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีศรีสะเกษด้วย
ครับ ศรีสะเกษ
อ่า
นะครับ นี่แหละเราก็ได้เงินจากตรงนี้แหละ ผมเห็นหลายๆคอมเมนต์นะขออนุญาตพูดนิดนึง
อ่าอ่า
อ่า
นะครับ แต่แต่มันเป็นความในใจของผมนะ
อ่
อืม
หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยในช่วงวิกฤตแบบนี้
า
โปรโมททำไมหนังโปรโมททำไมคายอ้อไปร้องเพลงทำไมมีความสุขมากเหรออะไรประมาณนี้ครับผมก็
อ่า
อืม
อยากให้ทุกคนมองอีกมุมหนึ่งนะว่าหนังเราลงทุนไปแล้ว
อืม
หนังเข้าฉายก่อนแล้ว
หนังเราอยู่ในโรงแล้ว
อ่า
หนังเราเข้าฉายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกชีวิตมันมีมันมีสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไป
อืม
นะครับ หนังเราก็ต้องโปรโมทลงทุนไปแล้วแหมยังลงทุนไปแล้วแหมครับลงทุนไปแล้วครับผมมัน
ห้างร้านก็ยังเปิดผับบาร์ก็ยังเปิด
มันจะ ใช่ ใช่แล้วผมก็เนี่ยอย่างผมนะครับผมเป็นนักร้องเนาะผมก็ได้เงินจากทิปนี่แหละ
อืม
ไปบริจาคช่วยพี่ก้อง
อืม
อ่า
พี่โจก็ได้เงินจากคนมาดูหนังคายอ้อนี่แหละ
อืม
ไปช่วยพี่น้องในในในสถานที่ต่างๆอะไรประมาณนี้ครับนี่แหละมันก็เป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
คือสามจังหวัดหลักๆแล้วก็มีสี่เพิ่มนะครับมีตราดที่มาใหม่นะครับผมก็ก็คือผมมองว่ามันก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ที่ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับทุกคนที่ที่ที่อยากจะมาผ่อนคลายในการดูหนังเอาเงินของท่านออกมาพี่โจก็เอาเงินของท่านที่ได้จากท่านมาดูหนังเนี่ยแหละครับไปช่วยพี่น้องอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันผมก็อยากให้หลายๆคนเข้าใจเราด้วยว่าแบบว่า
อ่า อ่า
เราก็โปรโมทหนังเพื่อที่จะแบบ ให้หนังของเราได้ไปต่อให้หนังของเราไม่ขาดทุนแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาช่วยพี่น้อง
เราเราก็ไปช่วยลงพื้นที่อยู่นะไม่ใช่ว่าเรา
ตรงนู้น
อืม
ไม่ไปนี่เสร็จจากเสร็จจากพวกนี้เราก็เดินทางไปต่อที่สุรินทร์แล้วก็อุบลต่อ
อ่า
นะครับเราไม่นิ่งดูดาย
อ่าถามนิดนึงในฐานะนักแสดงเพราะเมื่อกี้ได้มีการสัมภาษณ์พ่อโจไปแล้วแหละในฐานะนักแสดงพอเราหนังเราออกฉายแล้วมันเจอเหตุการณ์แบบนี้
นะครับ ครับ
ครับ
เราเองเราแอบหวั่นไหมว่ามันจะมีผลกระทบต่อรายได้ของหนังเรา
ทีแรกก็ทีแรกก็หวั่น หวั่นหวั่นมากๆเลยพอพอเกิดเหตุการณ์หนังเรากำลังมาดีๆครับหนังเรากำลังมาดีๆมาดีๆแล้วอยู่ดีๆมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมอ่ะ
เออ อืมอืม อืม
มันหวั่นมาตลอดนะครับมาถึงสองสามวันนั้นแต่สุดท้ายเราก็ต้องก็ต้องให้กำลังใจคนที่คนที่แบบหนักกว่าเราอยู่ในตอนนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นที่จังหวัดบ้านเกิดผมด้วยเช่นเดียวกันแต่พอหนักใจได้สองวันเนี่ยวันนี้ผมมาเจอบอสโจผมก็ได้อะไร
อืม อ่า อ่า
ใหม่ๆเหมือนกันได้กำลังใจดีๆจากเขาเหมือนกันนะครับชื่นใจ
ชื่นใจ ชื่นใจเพราะว่าคือหลังจากที่เรา น้องลงเนาะเขาลงพื้นที่แล้วก็มีพ่อพ่อแม่ที่มาพูดใช้คำว่าคือปกติเขาจะไปดูกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าคือในตอนนี้เหตุการณ์ไม่ไม่ปกติเดี๋ยวเหตุการณ์สงบแล้วพวกเราก็จะไปดูหนังคายอ้อเหมือนเดิมโอ้โห
อืม
อ่า
จน จนผมได้คุยกับผู้ใหญ่เมเจอร์ว่าขอต่อเวลาให้หนังคายอ้อยืดไปอีกหน่อยเหมือนนัก
อ่า
อ่าอ่าอ่าอืม
ฟุตบอลน่ะทดเวลาบาดเจ็บน่ะ
อืมครับครับ
เหมือนกันนะครับ
อ่าแล้ว
เอาว่าตัวเขาคิดเห็นยังไงกับแบบชาวเน็ตก็ไม่เห็นบางคนที่แบบว่า คนที่แบบพวกคนดังอ่ะที่แบบออกมาโพสต์สลิปแบบโอนบริจาคอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำบุญเอาหน้าอะไรเงี้ยณเวลานี้
หมายถึงแบบแบบคือสร้างภาพ
โพสต์สลิปอ่า
ใช่ใช
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่สร้างภาพ
่ ภาพทำบุญเอาหน้า
อ๋อผมมองว่าคือในช่วงเวลานี้ ใครจะสร้างอะไรก็สร้างขอให้เป็นมุมบวกขอให้เป็นคุณงามความดี
อืม
ขอให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณสังคมในตอนนี้อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นภาพที่ดีทำไปเลย
อืม
เวลานี้คือเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะไม่ใช่เอาเวลามาคิดในลบๆมองในลบๆกัน
อืม
ครับ
อย่างเราที่แบบออกไปช่วยชาวบ้านอะไรเงี้ยได้รับแบบกระแสแบบลบบ้างไหมคะ
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนพี่นิกเจอนั่นแหละบางครั้งทำไมต้องไปเหมือนเราไปโปรโมทใครองใครอ้อเอาผมก็ไปในนามคายอ้ออยู่แล้วนะ
อืมอืม
พี่ตั้งใจก็ในนามคายอ้ออยู่แล้วแล้วก็ใส่เสื้อคายอ้อไปอยู่แล้วเออไปในนามของคายอ้อเพื่อจะ เพื่อจะคือซอยเหลือของพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เราจะโปรโมทในหนังด้วยเรายิ่งหยุดงานในโปรโมทด้วย
อืม
อ่าแล้วก็เราไปเจอพี่น้องไปช่วยเหลือ ครับไปด้วยใจจริงๆ ครับแต่ว่าหนังมันก็ดำเนินการของหนังมันยังฉายปกติไปเรื่อยๆอยู่ ครับ
อ่ะให้ฝากหนังหน่อย
อ่าสุดท้ายแล้วอ่ะตัวแทนก็ได้ค่ะ
อ่ะตัวแทน
ไอ้
ฝาก
ฝากหนังหน่อยลูก
หลานเลยลูก พอเลย
<laughs>
ก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อตอนนี้หนังก็กำลังฉายค่ะฉายปกติเลยค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่
ครับ
เอฟ ซี ทางภาคกลางแหน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดที่บ่ถูกผลกระทบเนาะค่ะเนาะก็ฝากไปดูหน่อยนะคะหนังก็ฉายคือเก่าเด้อจ้าฝากสนับสนุนแหน่เด้อค่ะ
ใกล้แล้วครับอีกนิดนึงจะได้ทุนแล้วครับขอกำลังแรงใจแรงใจ
เออ ค่ะ
ครับ